ดิฉันนางวรรณภาคุ้มชนะ ได้มีการ ร่วมฝึก กับคุณครูไปยรัตน์รวมศิลป์โดยใช้ เวลายกระดับจิตทั้งหมด 14 วัน ครูแนะนำ และ สั่งสอนโดยการ จับภาพพระ และส่งการบ้านในทุกๆวัน รักษาศีลห้าและกรรมบถ10โดยส่วนตัวได้ฟังธรรมเทศนา ขององค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ และได้ดูหนังเกี่ยวกับ พุทธประวัติ ขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ควบคู่กันไปด้วย ถัดมาคุณครูได้แนะนำให้จับภาพพระ ขณะที่ตื่นนอนและสวดมนต์ ควบคู่กันไปด้วย และทำสมาธิอย่างน้อย 5-10 นาทีต่อวัน เมื่อทำทุกอย่างที่คุณครู ได้กรุณาสั่งสอนได้ ทั้งหมดจนขึ้นใจ และสามารถทำได้เองโดย อัตโนมัติ ไม่จำเป็นต้องพยายามทำหรือฝืนอะไร หลังจากที่เคยเป็นคนโมโหร้าย คิดเล็ก คิดน้อย พูดไม่ค่อยดีกับคนรอบข้าง ชอบเสียดสีความรู้สึกของคนที่อยู่ข้างๆด้วยกัน เกิดอุบัติเหตุกับตัวเองทำให้พิการมีความเจ็บปวดทรมาน กับอาการบาดแผลที่มือ มีความทุกข์ในจิตใจ รู้สึกว่าตัวเอง จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว มีความครุ่นคิด น้อยใจอยู่ตลอดเวลา หลังจากที่ได้ฝึกปฏิบัติและยกระดับจิตแล้ว รู้สึกว่าตัวเองใจเย็นขึ้น ไม่คิดเล็กคิดน้อยกับผู้ใด ไม่มีอารมณ์โมโหร้าย ไม่ได้น้อยใจตัวเอง หรือน้อยใจผู้ใดเหมือนเมื่อก่อน รู้สึกว่าหายใจเข้าเต็มปอดในทุกๆวัน รู้สึกเฉย ไม่คิดมาก เครียด กลุ้มใจ โมโห น้อยใจ หรือหงุดหงิดอะไรทั้งนั้น แม้กระทั่งความเจ็บปวดที่เคยมีกับมือที่พิการก็ทุเลาลง ไม่สามารถบอกได้ว่ามันไม่เจ็บเลย แต่มันมีความรู้สึกว่ามันจะเจ็บเป็นบางครั้งเท่านั้น ไม่เจ็บตลอดเวลาเหมือนเมื่อก่อน ท้ายนี้ดิฉันขอขอบพระคุณทุกๆท่าน รวมถึงผู้ที่ได้แนะนำดิฉันให้ได้รู้จักกลุ่มนิพพานชาตินี้ และขอบคุณทุกๆท่าน โดยใจจริงขอบพระคุณมากค่ะ